สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับ Newy Crazy อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า The Curse นั่นเอง เหตุผลที่ต้องเปิดคลิปใกล้ๆขนาดนี้เพราะว่ามันมืดนะคะท่านผู้ชม แน่นอนค่ะว่าเกมผีเราจะไม่มาคนเดียวนะคะ อยู่ไหนวะเอามาบังกล้อง
อ้าว <chuckles> อืม กินเลย
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กับคนแปลกหน้าคนหนึ่งนะคะ เฮ้ย
อาโวคาโด
อะไร Avocado from Mexico
ความไทย
โอเคทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นิวไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โฮ
โอเคเกมนี้มี jump scare แล้วก็สิ่งน่ากลัวทั้งหลายแหละขอให้ทุกคนระวังตัวให้ดีนะคะ เบาเสียงดีกว่าน่ากลัว
มืดไปไหนวะ คือเกมแม่งเตือนแล้วอะ มี jump scare ด้วยน่ากลัวว่ะ
อ่าเหตุการณ์ทั้งหมดในเกมนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะ
<chuckles>
ไม่ต้องห่วงไป อะไรอะไรอันนี้เกิดแล้วเหรอเออเออฉันซ้อน
เออ โอ้ ๆ มาแล้ว โอ้ มึน ๆ ๆ โอ้
อะไรอ่ะโอ้โหกล้อง
สวัสดีนิ้ว สวัสดีนิ้ว
ฮะ
ดู ๆ ๆ เมาส์โคตรเร็วเลยอะ <chuckles>
<laughs>
มันเร็วจังวะ
คนจะเวียนหัวไหมเนี่ย
โอเค พร้อมนะ ลุย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เพิ่มเสียงก่อน
อยู่ในเมือง นี่ซักผ้าด้วยซักรีด laundry ตรงนี้คือที่จอดรถ
ไหน ๆ ๆ ที่ซักผ้า
แล้วนั่นใคร
เฮ้ย ๆ ๆ
โอ้ โอ้โหซาว ฉันเบาเลย
กลัว ไม่กลัว
เฮ้ย
ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไม่กลัว
cutscene เฮ้ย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 เออมองซ้ายมองขวาด้วยเฮ้ย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
What does that mean?
ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว
นี่มันหมายความว่าไงอะทุกอย่างเป็นความ ผิดของแก
Where's that sound coming from?
เสียงมันมาจากไหนอะโอ้
อุ๊ย
รถชนเหรอรถชนได้ไง
นี่ The Curse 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 ให้เสียง้ภาษาไทยโดย
โอ
สตูดิโอ
สตูดิโอที่ไหน <laughs>
อา ๆ ทีมทาง
Worse every night.
ทีมฮอส อา
นี่มันแย่กว่าทุกคืนเลยเนี่ย
วันที่เราฝัน <chuckles> รอ คอมพลีต ด้วยนะ
โอ้
โอ้ มาแล้ว
ยซ้อนซ้อนเออเออ
ทำไมตัวเตี้ยจังอะ
ทำไมคุณเตี้ย เออผมก็เตี้ย
<chuckles>
โอ้โหทำไมกด E ต้องชาร์จด้วย
เนี่ยโคตรเตี้ยเลย
หน้าจอมืดมืด
ใช่ โอ้โฮ มืดอะ ตอนนี้เกมนี้มืดมากอะ เดี๋ยวนะ
ทุกคนดูต้องเวียนหัวแน่เลยขออภัยด้วยนะคะ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยคุณขวางอ่ะ
<chuckles> อืมเหยียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยกุญแจ
เหยียบเลยเหยียบเลย
เอ้ยคุณอย่ามาขวางผมเก็บกุญแจ
วางเลย วางเลยวางเลย
นี่กุญแจ
ไหนคือกุญแจเอ้า เก็บเก็บอะไรใช่ไหมกุญแจโอเค
เก็บเก็บเก็บ
เออเออเออ
ห้องอะไรห้องน้ำเหรอ
ไม่กลัว <chuckles> กลัว
เอ๊ะ สีสีฟ้าผ่า
เฮ้ย
ทำไมคนตกใจดีเลยจังเลย
ฟ้าผ่าด้วย
<chuckles>
อ๋อเน็ตช้าครับ <chuckles> เน็ตช้า เดี๋ยวมันมันเพิ่งฟ้าผ่าเมื่อกี้เอาไปไม่ได้
มองไม่เห็นน่ะมันมืดอ่ะเอาเอาตันสงสัยบังคับลง
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ต้องลงต้องลง
เกมมืดเกินอ่ะมองไม่เห็นจริงๆอะเนี่ย
คือโคมไฟไม่เหมือนหน้าคนเลยตกใจ
คุณเดินไปก่อน คุณเดินไปเลย
ฮะ
คุณ
ไม่เอาอ่ะให้ดำเหรอ
เร็วๆอะโวคาโด
อ๋อได้ อุ้ยเปิดเข้าไปด้วยโอ้โหแม่ง <chuckles>
คุณเข้าไปเลยคุณ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเลย เดี๋ยวตามสามสองหนึ่งนับพร้อมกันพอเข้าพร้อมกัน
มาได้
สามสอง
หนึ่ง
สามสองหนึ่งไป
ไปดิ
<chuckles> ไปไปดิเอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งไปพร้อมกันนะนี่ไปจริงไปจริง
อ่านับไปนับไป
สาม สองหนึ่งไป
ไปดิ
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 ไปกัน
ไปก็ได้ ห้องครัวเอ้ยแก้วแตกเลย
อุ้ย อะไรวะ
นั่นมันอะไรน่ะเสียงเหมือนกับมาจาก ทางบันไดเลยฉันน่าจะไปเช็คหน่อยนะ
มันน่ากลัวจังเลยไม่อยากเล่นแล้ววะ ออกได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ ไม่อยากเล่นแล้วอะ แล้วไปไหนวะ ไปไหนอะ นี่ป่ะนี่นี่นี่ทางที่เราไปไม่ได้ตอนแรกอะ
อะไรวะทำไมต้อง
โอเค
กลับไปที่ห้องอ้าว
เอ้า
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
เอาไล่ไล่ไล่กลับ
ไม่รู้ฉันวิ่งกลับไปก่อนละ
ไม่แอบเปล่า
Now I remember.
เอลี่ ฉันจำได้แล้วล่ะ
Reason I came to my parents' house in the first place.
เหตุผลที่ ฉันมาที่บ้านพ่อแม่
The diary that I usually wrote everything.
เดลี่ที่ฉันมักจะเขียนทุกอย่างเอาไว้ในนั้น
That's why I came here to search for it.
มันเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่นี่เพื่อตามหามัน
I can finally find some answers.
บางทีมันน่าจะมีคำตอบ
Then the accident occurred and I lost my memory.
ที่ฉันหาอยู่
I have to find that diary.
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและความทรงจำที่ฉันสูญเสียไป ฉันต้องหาไดอารี่โอเคอยู่ไหนอะ
ไดอารี่อยู่ไหนอะใต้เตียงเปล่า
หายังไงวะ
ไม่มี พี่โม พี่โมอะ
กระโดดได้ไหม
ไอ้เก๊นี่
เอ้ย
ไอ้เก๊เนี่ยมันเกลียดอย่างว่ะ
เอ้ยนี่นี่เราเราขึ้นเก้าอี้มาแล้วอันนี้เปล่า
ขึ้นไงอะขึ้นไงอะ
อันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่เหรอไดอารี่อะ อันเนี้ย
ไดอารี่ เหยียบเลย
อันไหนวะ
ห้องน้ำมี
มีไดอารี่ไดอารี่ใครเขาเก็บในห้องน้ำวะ
มีอะไรวะ <chuckles> แหมบางคนยังเก็บไดอารี่ในตู้เย็นเลย
Why is the light still off?
เฮ้ยกลัว ว่ะ เฮ้ย
ทำไมไฟยังดับอยู่แล้วเนี่ย
cutscene
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตกใจ
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ยพี่เป็นใครเนี่ย เฮ้ย
ตายแล้ว ปิดตา ไม่มอง
ทำไมเสียงยังดังอยู่เนี่ย อุตส่าห์เบาแล้วนะ
ปิดตา ปิดตา
Sophie.
อุ้ย อุ้ย ผมตกใจคุณ <laughs>
Was that... Was that really,
<chuckles>
really you?
อะไร ตกใจอะไรอะ
โซฟี นั่นเธอเหรอ
ตกใจ
โซฟีคือใคร
<gasps>
คุณ
แบบประชับไง
ถ้าผมลดเสียงเกมเนี่ย ผมกลัวเนี่ย
<chuckles> เขาบอกต้องการกุญแจอะ เอา ๆ เปิดได้เอา
อ๋ออ๋อกุญแจ
อ๋อ นี่ ๆ ๆ ๆๆ
นี่นี่เราเปิดได้แล้ว
ตามมาๆ
อ้าว
เอาเปิดได้แล้ว เอาเปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้วเข้าไป
เอาแป๊บหนึ่ง เอาห้องนี้ก่อน เอาห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน
เออ
ห้องนี้ก่อน ห้องนี้กลัว กลัว กลัว
นี่อะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
โอ้ย insert tape
ต้องการ
ไปหาเทปไปหาเทป
ต้องการ
เทปหาที่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าในห้องนั้นอ่ะ
อืม น่าจะหาห้องใต้ดินนี่แหละ ไปเลย เลย
เข้าไป
สาม เข้าพร้อมกันเลยดิ เข้าพร้อมกัน
เออเออเข้าพร้อมกัน
สาม สอง หนึ่ง ไป
<laughs>
ไปดิ ตามมา โอเค นับ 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 นับหนึ่งถึงสามนะ
เออ
หนึ่ง สาม ไป โอ้โห
<laughs> อุ้ย
What is happening?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
Am I going crazy?
นี่
เฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่ฉันจะเป็นบ้าเหรอ นี่มันไม่ make sense เลย ไม่ make sense
โอ้ มองมันไม่เห็น
เฮ้ย เปิดไฟฉาย โอ้โห
หาย โอ้โห
นี่เราเล่นเกมเสียงเบามากเลยเนี่ย
เกม มันมืดจังวะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ยรอด้วยคุณ อาโวคาโดคุณเอาขึ้นดอยไปด้วยกัน
<chuckles> กลัวว่ะ
นั่นแหละ
เฮ้ย เอานี่ไงกุญแจกุญแจป๊าป๊าหมาเราเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน
Allen key คุณคุณอยู่ไหน คุณรอด้วย
นี่อยู่นี่ <chuckles> เฮ้ยกดวิ่งไม่ได้เหรอ อันไหนห้องป๊าป๊าหมาม้าวะ เฮ้ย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  โอ้โห ดูมัน โอ้ย เสียงโคตรดังเลยเบาเสียงก่อน
เอาแป๊บ
หูจะแตก
ไฟกระพริบทำมะเขืออะไร
เออ
คุณ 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 คุณทำไมคุณตัวดำด้วยเนี่ย
แล้ว ฮะ เห็นเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ คาตีนตกใจหมด มันคงไม่มาจากประตูใช่ไหม ไม่
โอ้โห
ไม่หรอกนะ ไม่น่า ไม่น่า
โอ้โห คำถามคือทำไมโซฟีสูงกว่าเราจัง
มันคงไม่วิ่งไล่หรอก
แล้วทำไมหน้าจอเอียงวะ ไม่วิ่งใช่ไหม
ทำไม
เขาไม่วิ่ง โอเค
มันคงไม่ โอเค โอ้ งี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วเปิดประตูเลย
คุณหลบหลบให้ผมเปิด
เอาเปิดไม่ได้อะ โอเค โอเค อุ๊ย ตกใจมาก อัน อันนี้ตกใจจริง <chuckles> เมื่อกี้ไม่ได้อำเล่นเลยเมื่อกี้
โอ้ย อะไรอะ
อือ ไม่อยากเล่นแล้ว
My parents
ห้องพ่อแม่ของฉัน
โอ้โฮ
ฉันไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่พวกเขาตาย
ห้อง เดี๋ยว ห้องพ่อแม่โคตรใหญ่
ฉันรับไม่ได้ที่พวกเขาจาก ไป
It just doesn't feel real and right.
มันรู้สึก ไม่เป็นจริง
It feels like they are still
มัน รู้สึกเหมือนว่าเขายังอยู่กับฉันที่นี่
อืม
watching me.
กำลังจ้องมองฉัน ทำไมห้องพ่อแม่น่ากลัวจังเลย
ทำไม
เขาบอกให้ search room
นั่นน่ะสิ
นี่มี bandage bandage เก็บไม่ได้ เอ๊ะแล้วตู้เสื้อผ้านี้เราเปิดไม่ได้
เข้าไปดูไม่ได้
ทำไมอันนั้นเปิดได้
อันนี้ เอาห้องนี้ก่อน อันนี้ติดอะ ลองอันนี้เปิดได้เปล่า?
อุ้ย คุณ
ห้องเนี้ย ประตู ไม่ ประตูเนี้ย อะ อะไร
I am... Ugh.
โอ้
อ๋อ
My head.
หัวฉัน
It hurts.
เจ็บจัง
Sophie R. Ah.
โซฟี เออ เออ
My head.
หัวฉัน
Are you in danger?
เธออยู่ในอันตรายหรือเปล่า
โอ้โฮ โซฟี อย่าจากผมไป เออ
ช่วยด้วย ช่วยฉันก่อนตอนเนี้ย ช่วยฉันออกไปจากเกมนี้
แล้วโซฟีคือใครนะ คือแฟนเราเหรอ? โซฟีคือหม่าม้าหรือแฟนเรา
ไม่รู้
เออ
ใครจะเรียกแม่ว่า
คืออะไร ล
อุ้ย เทป ได้แล้ว เอาไปใส่ข้างล่าง
เก็บ ไอ้นี่ เฮ้ย อะไรวะ
สงสัยเสียงกรี๊ดไม่เข้าไมค์แน่เลยอะ <laughs> เวลานิวกรี๊ดดังๆเสียงมันจะไม่เข้าไมค์นะทุกคน เสียงมันไม่รับเสียงกรี๊ด
เคย โอ้โฮ
โอ้ยรอด้วย
อืม ใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้
เออ
คุณนี่มันอ้วนบังจอจริงๆเลยคุณ
อื
อะโวคาโด
ม บังแรง
Possession by a wicked
อืม บัง
โอ้โหโคตรยาวเลย
entity is an unusual or an altered state of consciousness and associated
That's... That's...
นั่นมัน
That's my
behavior,
เสียงพ่อฉันนี่ นะ
which are
father's voice.
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
purportedly caused by the control of a human body, the entity
What is going on?
นิวไม่แปลได้ไหม
though
โอ เค
hallucinations and voices in the mind,
ก็สรุปประมาณว่าเหมือนปีศาจจะเข้ามาครอบงำ
destroying the sanity of the host. This is how demons fully exerts its insidious control.
คนให้ทำ ตามสิ่งที่มันบอกอะไรประมาณนี้
โอ้โฮ
No. This... This can't be true.
โคตรน่ากลัวเลย
ไม่นะ นี่มัน
I'm not possessed.
ไม่จริง
I... I...
ฉันไม่ได้ถูก ครอบงำ
better go to sleep.
ฉันควรไปนอนได้แล้ว
<chuckles> กลับไปนอน กลับไปนอน
ไปนอนเร็ว
Objective บอกให้ไปนอนไปนอน
ไปเร็ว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 รีบนอนแล้วฉันไม่อยู่แล้ว ไปก่อน
นอนแล้ว นอนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวซอมบี้มา รีบนอน นี่เราตื่นหรือยัง เฮ้ย ๆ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  โอ้โฮ โคตรดังเลยอะ
เสียงดังเกิน เฮ้ย เสียงใคร เฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
No. No.
อ้าว
ไม่
Please.
ได้โปรด อะไรอะ
นั่นน่ะสิ
มาที่ไหนอีกวะเนี่ย
อืม
Where am I? What is this place?
โอ้ยตกใจอะโวคาโด
<chuckles>
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นำไปเลย
โอ้ มืดอะ
เดี๋ยวเราตามเอง เฮ้ยทำไมมันสั่นวะเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรคลานไป
อะไรอะโอ้
นั่นมันอะไรอะ
คือยังไม่เห็นอะไรเลย
ตามมันไป โอ้โห ชีวิต
โอ้โฮ ทำไมกระดาษเต็มเลยเนี่ย เฮ้ย กระดาษอะไรวะข้อสอบเหรอ
What is happening?
กระดาษข้อสอบเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
กระดาษข้อสอบ
What's happening to me?
ทำไม
จำได้
เกิดขึ้นกับฉัน ขอโทษนะ คุณจะ อุ้ย
อืม
คุณไฟมันดับไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
ฉันวิ่งแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
หลง
ไม่ต้องไปไหนวะ หายแล้ว ต ตามกระดาษไป กระดาษตามกระดาษกระดาษ
ไม่รู้ฉันเดินด้วย
ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โฮ
I am back at the basement?
อยู่ข้างหลังเลยอะ
นี่ฉันกลับมาที่ห้องใต้ดิน งั้นเหรอ
Doesn't make any sense. I, I don't understand.
แต่นี่มันไม่ make sense เลยนะ
What is happening? Are those police tapes? What happened here?
นี่มัน police tape นี่ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Wait.
เดี๋ยวนะ
Something is wrong.
บางอย่างมันผิดปกติ
This radio wasn't here before.
วิทยุนี่มันไม่ได้อยู่นี่มาก่อน แล้วต้องทำอะไร
Recently, there was a brutal family killing. The brutal killing took place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon.
เร็วๆนี้ มีเหตุฆาตกรรม ครอบครัวอย่างโหดร้าย
The girl heard screams and immediately called the police, saying
เด็กผู้หญิง
while she was upstairs,
ได้ยินเสียงกรีดร้องทัน แล้วก็โทรเรียกตำรวจ
she heard stabs
ทันทีอะไรนะ
and every
ฆาตกรเหรอ มันเหมือนมีฆาตกรที่ที่บ้านนี้เนาะ เสียงอะไร คุณ
อืม แม่ แม่แขวนคอแล้วมีคนไปฆ่าโซเฟียเหรอ?
Sophie, is that is that you?
โซฟี
เหรอ
นั่นเธอเหรอ
ไปฆ่าโซ ไปฆ่าโซฟี แบบกระชับด้วย
คือเดี๋ยวไม่ใช่
แล้วโคตรมืดเลยตรงเนี้ย แล้วโคตรมืดเลยอะ
God.
นั่น
นะ
นั่นมันการตายเหรอ โอ้ my god คุณคุณมาอยู่กับผม มาอยู่กับผม
โอ้ ไหน ๆ ๆอ้าว
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ฉิบหายแล้ว ผมเห็น ผมเห็นมือ มือ มือ Roblox ผมเห็นมือ อ๋อ
What is happening?
ที่ไหนอะ
Th-
เกิดอะไร ขึ้นน่ะ
this can't be real.
นี่มันเป็นไปไม่ได้
Was Sophie's and my parents' death really?
นี่โซฟีกับพ่อแม่ของฉันตาย
I, I,
จริงๆ เหรอ
I need to find out more.
ฉันจะต้องค้นหาคำตอบ
แม่ถูกแขวนคอ
เราว่าโซฟีน้องสาวปะ
อืมเราเป็นโอนิจังสินะ ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นคนในครอบครัวเราแหละ
เราต้องหา
คือครอบครัว
คือหมาม้า
ของเราตายยกครัวเลย
โอ้
โอ้ my god คุณอย่าบังดิ
Sophie.
โซฟีนั่นเธอเหรอเฮ้ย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 
Is that
นั่นโรบีเหรอวิ่งแน่เลยอ่ะ
Wait.
เดี๋ยว ก่อนนี่มันไม่ถูกต้อง
Something is not right.
นั่นไม่ใช่ โซฟีตา
This wasn't Sophie.
ของเธอเป็นสีดำ
Her eyes were black. It's as if something was taking control over her.
มีบางอย่าง ควบคุมเธออยู่ฉันจะต้องหาเธอให้เร็วกว่า นี้
I must gap.
อะไรอะ
Maybe I,
เออ
I can squeeze through.
แก๊ปเหรอ สควีซ
ช่องช่องว่างไงแก๊ป
อ๋อแปลว่าให้ล่อตัวเข้าไปโอเค
เอ้าแล้วทำไม เอ้าแล้วทำไมมันถึงอ๋อ cutscene เหรอ cutscene cutscene
ผมตกใจคุณตลอดเลยเนี่ย
ช่องรอด sneak ไป
คุณมันแบบตัวบ้มอ่ะขวางจออ่ะ
อืม
ออกไปดิ
ทำไมอยากกินเยอะผิดเหรอ
โห puzzle เหรอ
นี่ตรงนี้มี puzzle ด้วย
นี่อะไร read
โอ้
read ก่อนแล้วกัน
ผมไฟ
Instructions?
คำแนะนำเหรอ คำแนะนำวางหลอดไฟบนเพดานเหรอ
โอ้โห
เมื่อหลอดไฟถูกวางในหลอดไฟ
หลอดไฟวางในหลอดไฟ
คันโยกจากหลอดไฟจะสามารถดึงได้ ดึงคันโยกเมื่อเดมอนเข้ามาใกล้ในระยะของหลอดไฟ แล้วก็ฆ่ามัน ขอโทษที่แปลไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน คือมันลน
เราน่าจะต้องวางหลอดไฟบนโคมไฟ
แต่เราไม่มีอะไรเลยนะ
น่าต้องน่าต้องเดินไปก่อนตรงนี้นี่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 ใช่ปะกลับไปปะ
อะไรอะ วิ่งด้วย
เฮ้ยมีวิ่งเหรอชิบหายมีวิ่งโอ้โคตรกว้างเลยนี่ไงนี่ไงป้าต้องต้องประดิษฐ์ประดิษฐ์ติดกับหลอดไฟไอ้โคมไฟสิ
โคมไฟอยู่ไหนอะ
อุ้ยนี่นี่มีเก็บอีกอ๋อเก็บได้แค่อันเดียวอ่ะ
ถือได้อัน
น่าต้องหา
ถือได้คนละอัน
หา object เออแต่กลัวว่ะทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยวใช้ไม่ทันเว้ย
มันมันมันสอนเราวิ่งแปลว่าเราต้องหนี
ใช่โคตรไม่ไม่หนีอะแอบแอบละเฮ้ยชิบหายมันมามันมานิ้วนิ้วนิ้ว
จริงเหรอ
มันมาย่อยมันอยู่หลังมันอยู่หลังวิ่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 ง
ไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อนี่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 เจอแล้ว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 เราต้องมองข้างบนเราต้องมองบนติดเพดานใช่โดนหลอกอย่างไร
คุณเจอแล้วเหรอ คันโยกอยู่ไหนวะ
เราเราต้องเอาหลอดไฟที่เราเก็บมาได้เอาไปติดบนเพดานเอาไปติดติดบนเพดานอะไรนิวตายเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่ตายแล้วทำไมเราโดนผีโซฟีอะไรฆ่าวะ โซฟีแบบกระชับอะ
โอ้ โซฟีกระชับเขากระชับแล้วเนี่ยเขาไปกระชับเขาโดนฆาตกรแล้วเขามาแค้นที่กลางของเราเนี่ย
เฮ้ยเชี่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 ย โอ
อ่ะโด้นแล้วเหรอโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ
คุณคุณต้องมาเห็นวิวผมตอนนี้
อุ้ย อ้าวผีไปไหนแล้วอ่ะเนี่ยทับแล้วเนี่ยไม่มีเลย
ผีหาย <laughs> คุณต้องมาเห็นวิวผมตอนนี้เมื่อกี้ว่าแบบมันฮาคุณ
ตอนนี้เราผีตามหลังอยู่ตอนนี้
ผมหาโคมไฟไม่เจออะ
โคมไฟให้หน่อยหาโคมไฟให้หน่อยตอนนี้รออยู่รออยู่รออยู่
มีล่อด้วยเหรอ
มันเนี่ยรอมันเดินวนแล้วเนี่ยเล่นกับมันอย่างไหนแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องล่อให้ผีมาใกล้ๆโคมไฟแล้วก็กดกดเลยอ่ะหรือมันจะกดติดก็ต่อเมื่อผีอยู่ใกล้โคมไฟ
ช่วยด้วยช่วยด้วยติดติดติด
เกิดอะไรขึ้นอุ้ยเชี่ย
มันมามากดไม่ได้
โอ้โหฆ่าต่อหน้าต่อตาฉันเออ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 มันมาแล้วตามมาดิจุกให้
เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าวิ่งมาหาดิคือต้องวางให้หมดจริงเหรอโอ้โหผีเดินไปต่อหน้าฉันเลยชีวิต
อ้าวลืมไปทางตันผีออกมาได้ไหมวะ ผีผี
อะไรวะเนี่ย
มันเอาอีกแล้วว่ะ
เออ
เฮ้ยรู้แล้ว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 รอแป๊บรอแป๊บ
ทำไงพี่ต้อง
นาวมาดิ
คือแปลว่ามันต้องมาในระยะเท่านั้นใช่ไหม
เจอจุกจริง ใช่ดึงเล่าเอาร้องเลยร้องเลยร้องดิร้องดิโดนละโดนละโดนละล่อมาล่อมาล่อล่อล่อเอ่อโคมไฟไหนวะต้องให้มันอยู่ในระยะใช่เฮ้ยเชียวพี่โอ
เฮ้ยโดนแล้วเหรอ รอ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  โอ้้
เข้ามาไอ้ผีไอ้เชี่ย
ผีดูชอบคุณเนาะ
มันหลอกไม่หยุดเลยอ่ะมันอยู่แถวจุดเกิดเลยโอ้มาใหม่ดิไม่ไหวแล้วไม่กลัวแล้ว
เรียบร้อย
เอาโดนตันเหรอ
อ้าว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แค่รอบเดียวเหรอ
ได้รอบเดียวแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ไม่ไม่คือตันตันแป๊บเดียว
ล่อไปที่อื่น เออ
ต้องกี่ทีวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเข้ามาเดี๋ยวล่อมาให้เดี๋ยวล่อมาให้มามาติดตัวติดตัวกดติดตัวกดมาแล้วมาแล้วมาแล้วกดกดกดเออหนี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 
อุ้ย
อ้าว หายแล้วกระจอก
คำรามอะไรวะ
เหยียบเลย เหยียบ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  งำงำเหยียบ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 
มันตายเหรอ
มันตายแล้ว เหยียบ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 
เฮ้ย ฉันไม่เห็นศพอ่ะศพมันลอยไปแล้วเมื่อกี้
Maybe I should
อ้าว เมื่อ
แพ้
listen to
กี้เหยียบศพมันด้วยเมื่อกี้
อีกแล้วเหรอบางทีฉันควรจะฟังมันนะมัน
things like the first tape.
น่าจะมีสิ่งที่มี ประโยชน์อยู่ในนั้น
How do I go back? Why am I here in the first place?
เหมือนกับ เทปแรก แต่ว่าฉันจะกลับไปได้ยังไงล่ะไปประตูไปประตูออก
บัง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 
เราเราไม่เจอศพมันนะเสียใจจัง
เมื่อกี้เหยียบศพมาแล้วอ่ะ อุ้ย โอ้กลับมาแล้วเหรอ เออเออ เออ
ออกมาโว้ย
What is going on here?
ที่นี่มันเกิดอะไร
เออ
Why did that door bring me here
ขึ้นเนี่ย
เออ
back to the house?
ประตูพาฉันกลับมา บ้านเหรอ
And that thing, is it finally dead? Am I finally free?
ไอสิ่งนั้นมันตาย แล้วจริงๆเหรอฉันเป็น อิสระหรือยัง
It just doesn't make any sense.
นี่มันไม่ make sense เลยมันไม่ จริง
This doesn't feel real. Am I being manipulated?
โอ้
Am I really cursed or possessed or whatever?
ฉันกำลังถูกหลอกลวงเออแบบยังไงอะ
I'm so confused, whatever that is.
ครอบงำใช่
There is one thing that's for sure. I must save Sophie.
ฉันจะต้องช่วย โซฟี
Whatever it takes,
ไม่ว่าอะไรก็ตาม
whatever that is.
ไม่ว่า
เล่นแบบครับ
I must save her.
ฉันจะต้องช่วยเธอ แล้วจะมาห้องน้ำทำไมชื่อ
อ๋อปวดที่ปวดอยากอยากเข้าห้องน้ำปวดอุ้ยเหี้ย
โอ้ห้องนี้จำเราจำอีกวะ
ที่ acting ที่ acting acting ล้วน
แย่งเราใส่เทปอะ
ๆ
แย่ว่ะโอ๊ยเอาหัวออกไปดิพังยังเลย
ใครจะไปกลัว
<chuckles> หน้าจอที่มี แต่หัวคุณแล้วเนี่ยออกไป
A curse is any expressed wish that some form of adversity or
<chuckles>
Curses.
misfortune that will
What is
คำ
befall or
happening?
สาปเหรอ
attach to one or more persons.
เกิดอะไรขึ้น
Out of deceased died with rage.
พ่อผมไปทำ อะไรกับมันมาเนี่ยแม่งตามหลอก หลอนผมเลยเนี่ย
In order to break a curse, well,
แม่ง พ่อผมไปทำอะไรให้เนี่ย
I'm afraid this is no simple matter.
พ่อพ่อช่วยผมด้วย
There you
ต้องถอนคำสาป
and exorcise it. Side not, killing it won't work.
วิธี ถอนคำสาปก็คือถอนคำสาปนะคะท่านผู้ชม
The curse will remain.
ทำพิธีกรรม
I have to find
กินนี้
ถอนคำ
that tape.
มันจะกลายเป็นคำสาป
สาป
Where could it be, though? I have searched the whole house. I didn't even find the diary. Then what am I supposed to do?
ฉันผ่านมา ทั้งบ้านแล้วแต่ฉันก็ยังไม่เจอไดอารี่ฉันควรทำยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
Wait. There is one place that I haven't searched yet.
ยังมีที่หนึ่งที่ฉันยังไม่ได้หา
The attic.
คือ
How could I forget?
ห้องใต้หลังคา
คือ
ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย
อ่ะ
ไปห้องใต้หลังคากันคุณ
โอ้โหแล้วไม่บอก ได้หลังคา
ห้องใต้หลังคาอยู่ไหน
ไม่ <chuckles> พูดเหมือนกันเลยพูดเหมือนผมเลย
เฮ้ยนี่ไง
ห้องใต้หลังคา เอ้า
เจอแล้ว
เอ้าแล้วห้องแล้ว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 บันไดเราอยู่ไหนบันได
หาบันไดอะ
โอ้ยต้องวางบันไดโอ้ยไม่
เร็วๆไปหาบันไดเรา
ผมบันไดเราอยู่ห้องใต้ดิน แล้วก็ไปห้องใต้ดินเสร็จไป
คุณอยู่ตรงไหนของห้องใต้ดินเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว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 
เอามาเร็ว
นี่ถือเลยถือเลย นี่ถือให้ดูถือให้ดู
ไหนวะฉันไม่เห็นใครเลยเนี่ย
นี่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 บันได
โอ้โหแข็งแกร่งโคตรเอาขึ้นไปเลย
เห็นปะ ถือมือเดียวพอ ของเราอ่ะมันเดินช้าเลยถึงบันไดโคตรฟิสิกส์ เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย
ที่ผีอยู่ข้างหลังอ่ะ
จริงเหรอ
ข้างหลังคุณอ่ะเมื่อกี้มันมัน sneak มาดูด้วย
ตรงไหนวะตรงนี้
มาดูว่ามันทำอะไรที่พวกนี้
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อยู่บ้านฉันทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อย
ไปขึ้นไปขึ้นไป
อ้าว
เออสิ
ต้องกด
ต้องกดอี
ต้องกด E เพื่อเพื่อจะ ต้องกด E ด้วยโอเคผมผิดเอง เอ๊ะ
เจออะไรปะวะ
เจอกับมือของ Roblox
เออ
และ
Sophie, is that you? What?
โซฟีนั่นเธอเห
อุ้ยโอ้โห
รอ
What are you doing?
เธอทำอะไรอยู่นะ
ทำอะไรวะน่ะเอาหัวโขก
What is this?
นี่มันอะไรเนี่ย
Why am I suddenly
โอ้โหมีสองตัวเออ
ทำไมอยู่ดีๆฉันก็รู้สึกมึนหัว มันอะไรอ่ะ มัน summon ปีศาจเหรอ
อ้าวโซฟีไม่ใช่คนเหรอ
เฮ้ย To be continue อ่ะ
โอ้ตามตอนต่อไป จบ part แรก
End part one
โอ
อ๋อ
้
อ๋อ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Map The Curse ของเราในวันนี้ ก็ถ้าทุกคนอยากให้นิวเล่น part ต่อไปก็บอกนิวได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอ ออกไป <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จบแล้วเหรอ
เออ